สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับผมได้มีโอกาสมา cast รีวิวเจ้าหนวดขาวครับตัวละครหกดาวตัวแรกของเกม LINE วันพีซ TC เลยเอาละครับผมความสามารถกัปตันเนี่ยเพิ่มพลังกลุ่มโจมตีอ่าเพิ่มพลังโจมตีกลุ่มโจรสลัดครับสามเท่าเมื่อพลังชีวิตต่ำนั่นเองนะครับผมใช้เป็นกัปตันและก็ตัวเพื่อนแบบนี้ก็จะเพิ่มถึงเก้าเท่าเลยทีเดียวนะครับมาดูกันดีกว่าว่า ในการต่อสู้กับมีฮอคมาสเตอร์เนี่ยจะเป็นยังไงครับกับทีมหนวดขาวครับคุณผู้ชมมารีวิวความสามารถทั้งหมดกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนอู๋มากๆเลยที่ให้ ไอ ดี มา cast นะครับโอ้โหว่าผมจะยิงยิงเนี่ยยิงไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับผมหนวดขาวนี่ หายากมากๆเลย <coughs> เอาละครับ โอ้โหตายหมด เร็วไปนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ชาร์จ turn เลยอ่าแล้วครับถ้าตัวเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าเป็นร่างห้าดาวนะครับส่วนตัวกัปตันเนี่ยจะเป็นร่างหกดาวนั่นเอง <coughs> ตอนนี้ไม่มีลูกแก้วตรงสีเลยครับผม ไม่สวยสดงดงามสักสีเลย นะครับผมเรามานั่งปั้นลูกแก้วกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความ ง่ายของเกม เอาละครับเริ่มมาแล้วครับลูกแก้วตรงสีครับ แบบนี้เลยที่ต้องการนะครับผม <coughs> เอาละ โอ้โหลูกแก้วสวยสดงดงามจริงๆนะครับ เอาละครับผม เว็บที่สามว่ายังไงโดน Lightning Slash โอเคเจ้านี่ผมจะเก็บไปก่อนเลยนะ เอาละครับเราจะมาชาร์จ turn กับเพนกวินกันซึ่งผมก็เตรียมฮินะมาแล้วนะครับผม มาตีกันเรื่อยๆเลยนะ ดูซิว่าจะได้กี่ turn นะครับผม <coughs> ค่อยๆตีไปครับ พยายามโจมตีเบาๆสะกิดผิวสะกิดผิวไปเรื่อยๆครับ <coughs> ใช้ลูกแก้วตรงสีนี่ไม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 ่ดีเท่าไหร่เลยนะ ตีเบาๆเออเบาๆ นะครับผมเรากำลังชาร์จท่าไม้ตายของหนวดขาวนั่นเองนะครับเป็นการรีวิวไปด้วยเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเห็นครบทุกอย่างนั่นเองนะครับผม <coughs> เก้ารอบเลยทีเดียว แปดรอบ อือหือเบาๆแบบนั้นแหละแจ่มมากๆเลย โอ้โหมีเนื้อด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องฟื้นแล้ว พลังอยากได้น้อยๆนั่นแหละครับ นะครับผมซึ่งอ่าพลังที่มันจะน้อยพอเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่พัน มั้ง <coughs> สี่พัน ต่ำกว่า สี่พัน นี่จะจะจะดีมากๆเลยนะ ตอนนี้ประมาณนะครับประมาณเขาบอกว่า เอช พี ที่ต่ำเนี่ยก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม เราก็จะมาดูกันว่าประมาณไหนฮะตอนนี้ก็ เริ่มน้อยแล้ว โอ้ยเกือบตายนะครับ ตายปะเนี่ย โอ้โห เกือบตายแล้วนะครับผม <coughs> โอ้โหแจ่มมากๆนะครับ แจ่มมากๆครับตอนนี้เหลือ หกพันเก้าร้อย แล้วครับคุณผู้ชมถ้าไม่ตายทุกตัวละครของเราแม็กซ์หมดแล้วนะครับผม ไปได้แล้วครับเพนกวินหมดหน้าที่ของเขาแล้วนะครับ มาดูกัน โอเคครับ <coughs> ในเว็บนี้ครับผมมีลูกแก้วที่สวยงามอยู่แล้วครับผมจะล็อกลูกแก้วไว้ด้วยความสามารถของฮินะนั่นเอง เรียบร้อยครับล็อกไว้เลยครับแล้วเราก็จะทำการโจมตีไปที่มาน้ำราชาก่อนครับเพราะเขามี เอช พี สูงที่สุดนั่นเองหกหน่วยเท่านั้นเองครับแล้วก็กดตัวถัดไปเลยกดตัวถัดไป กดตัวถัดไปครับ นอกนั้นครับลูกจ๊อกโจรสลัดสามดาวเนี่ย จะมี เอช พี แค่สี่เท่านั้นครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันกวาดเวฟนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เอาละครับเจอกับมีฮอกตายเหี่ยวแล้วโดน First Strike ดาบเล็กหนึ่งเล่ม โดนเข้าไป สี่พัน ตอนนี้ เอช พี น้อยแล้วนะครับความสามารถของกัปตันหนวดขาวจะทำงานนั่นเองมาดูกันครับอันดับแรกเลยก็ขอใช้ท่าไม้ตายของหนวดขาวไปก่อนเลยครับคุณผู้ชม มาครับแผ่นดินไหวใต้ทะเล อือหือเอฟเฟกต์อลังการโอ้โห ทำการลด เอช พี ของมีฮอกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมและดูท่าไม้ตายของตัวเราบ้าง อือหือ มันเป็นท่าเล็กอะไม่รู้เหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์มันหายไปไหนหมดโอเคไม่เป็นไรเอาละครับได้เวลาเผด็จศึกมีฮอกกันแล้ว โอ้โห ปลิวครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ เอาละครับเพื่อนๆเห็นความสามารถของหนวดขาวกันเต็มๆหรือยังครับคุณผู้ชม จัดไปนะครับ เก่งกาจจะบอกใครเลยนะครับผม แต่ตอนนี้มีปัญหาตรงที่อ่าชาร์จ turn นานไปสักนิดนึงนะครับ อาจจะในอนาคตอาจจะเจอคู่มืออะไรเด็ดๆที่ลดการชาร์จท่าไม้ตายได้นั่นเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนอูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ให้ยืมมา cast ครับผมดวงดีมากๆ มีหนวดขาว ใครอยาก add ก็ add มาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งอ่า ไอ ดี ของเพื่อนไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมจัดไปครับ โอเค เพื่อนๆได้รับความรู้ความสามารถของหนวดขาวแล้ว บาร์ครั้งหน้าอย่าพลาดกันเลยนะครับ เก่งมากๆเลย โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อาจจะใช้เสียงได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเสียงแหบอยู่นั่นเองนะครับผม พอดีป่วยนิดนึงนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม